ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ กสทช.เขต 8 จังหวัดอุดรธานี จัดการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจที่ดี แก่ผู้ได้รับอนุญาตประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง พลตรีธนากร จงอุตสาห์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนา สร้างความเข้าใจที่ดี ต่อผู้ได้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง โดยมีผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี นายสัญญา กระจ่างศรี ผู้อำนวยการสำนักงาน กสทช. เขต 8 อุดรธานี กล่าวว่า ปัจจุบันมีผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงที่ได้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการกระจายเสียงในพื้นที่เป็นจำนวนหลาย ซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงเป็นอีกช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้ความรู้ต่างๆ แก่ประชาชน รวมถึงใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติ และสร้างความเข้าใจต่อสถานีวิทยุกระจายเสียง จึงได้จัดโครงการอบรมนี้ขึ้น เพื่อให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับการทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง และให้ผู้ได้รับใบอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษา และตรวจสอบเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียง ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่งออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน